โอ้ เขาทำใหม่จ้าเขาทำโบ๊ทใหม่ ไม่ได้มาตั้งหลายเดือนดูสิคะข้างในโบ๊ทนะเนี่ย โบ๊ทที่จะข้ามไปเดนมาร์กเขาทำใหม่โต๊ะใหม่เก้าอี้ใหม่หมดเลยสาวผู้ไทยไม่ได้มาตั้งหลายเดือนเนาะ สาวผู้ไทยคิดว่า หลายเดือนมากเลยอะ สุดยอด Sitta här, sitta här ไม่ต้องไปไหน นาย เอา ทิ้ง เศษแก้วเศษอะไรอะไรประมาณนี้เนาะโอเคเลย สวยมาก <laughs> เออ ทิ้งแก้วทิ้งอะไรได้สบาย อันนี้ก็ข้างนอกเรือจ้าเราเข้ามานั่งแล้ว รอเรือออกจ้าตอนนี้ เรือสาวไทยรู้แล้ว เรือก็จะออกทุก20 นาทีเรารอเรือเนาะรอเรือเรือจะข้ามไปข้ามมา20 นาทีที่เรารอเนาะ น้ำลม ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเฮลซิงบอยนะคะ น้ำสวยมาก แล้วเราก็มาเรือลำนี้เป็นครั้งแรกนะเนี่ย เรือลำนี้ไม่เคยขึ้นเลย โอ้ เพราะว่าเรามาช่วงบ่ายๆเนาะ โอเคค่ะ ขณะนี้เราก็มานั่งอยู่
เราขึ้นไปนั่ง ในเรือใหญ่แล้วจ้าเรือที่จะข้ามไปเดนมาร์กเนาะสาวผู้ไทยพอไปนั่งแล้วคนก็เข้ามาเข้ามากันเยอะขึ้นเยอะขึ้นจ้ะไปนั่งก็ไปเดินไปนั่งเฝ้าโต๊ะจ้ะ
คลีนน้ำ
สามคน เขาก็ไปเดินซื้อเครื่องดื่มไปเดินซื้ออาหารกันจ้ะสาวผู้ไทยก็นั่งรอเฝ้าของอยู่ในโต๊ะจ้าให้ดูเด้อข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้อยู่ในท่าเรือเมืองเฮลซิงบอยในฝั่งสวีเดนอยู่จ้ะ เรือกำลังจะเลื่อนออกไป นอกทะเลเพื่อจะข้ามไปฝั่งเดนมาร์กค่ะจ้านี่จ้ะก็จะวิวมี บ้าน มีตึกมีห้องอพาร์ตเมนต์มีห้องเช่า มีห้องสูททำขึ้นใหม่เยอะแยะ อยู่ในริมทะเลริมใกล้ๆกับท่าเรือเมืองเฮลซิงบอยนี่จะตึกขึ้นใหม่เยอะมาก ตึกให้คนเช่า ตึกอพาร์ตเมนต์ให้คนซื้อให้คนขายมาอยู่มาพักอาศัยอยู่ริมทะเล โอ้ย ขึ้นใหม่หลายหลายอีหลีจ้าตึกขึ้นใหม่หลายหลายแล้วก็เป็นวิวทิวทัศน์ที่ ก็สวยไปอีกแบบเนาะเพราะว่ามันอยู่ในเมืองหลวงในเมืองใหญ่ก็จะประมาณนี้จ้ะ ก็เรือก็กำลังจะลอยไปข้ามไปเรื่อยๆค่อยๆมันเป็นเรือไฟฟ้าจ้ะ มันไม่ใช่เรือน้ำมันเนาะไม่ใช่เรือเครื่องจักรมันเป็นเรือไฟฟ้าจ้ะมันก็จะไปเรื่อยๆลื่นๆๆๆ ไปข้ามทะเลข้ามไปข้ามมาทุก20นาทีจ้ะก็ไม่ไกลเนาะ ถือว่าไม่ไกลเพราะมันเป็นเรือเร็วเนาะก็ไม่ช้าก็เร็วก็ไม่กว้างมากไปข้ามไปข้ามมามันจะเป็นท่าขนส่งสินค้าระหว่างเฮลซิงบอยเดนมาร์กจ้ะเขาจะส่งสินค้าพวก ไปทำงานข้ามฝั่งไปทำงานฝั่งเดนมาร์กฝั่งนี้ข้ามไปข้ามมาทุกวันจ้ะตรงนี้เป็นแหล่งคมนาคมแห่งหนึ่งณเมืองเฮลซิงบอยเฮลซิงเออร์จ้ะประมาณนี้พวกเราจะไปเที่ยวกันบ่อยมาก เดือนหนึ่งจะไปสัก2ครั้งอะไรประมาณนี้จ้ะสมัยแต่ก่อนนะเพราะ สมัยแต่ก่อนแล้วก็สาวผู้ไทยก็พักมา ประมาณ8เดือนจ้ะ8เดือนแล้วเนี่ยเพิ่งจะไปอีก ครั้งนี่ อินเป็นครั้งแรกในรอบ8เดือนนะจ๊ะสาวผู้ไทยไม่ได้ไปเพราะว่าสาวผู้ไทยติดเรื่องเอกสารของตัวเองก็เลยไม่ได้ข้ามไปนี่จ้ะ8เดือนเต็มๆเนาะข้ามไปได้ทีเนี้ยสาวผู้ไทยไปก็ไปเจอเรือลำใหม่ ก็คงจะเป็นเรือลำเก่านั่นแหละจ้ะแต่เราไม่เคยขึ้นหรือว่าเขาตกแต่งใหม่สาวผู้ไทยก็ไม่แน่ใจเนาะ พอเราขึ้นไปในรอบ8เดือน ก็เป็นเรือลำใหม่โอ้เป็นอะไรที่เป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตาแล้วก็พาป้ากับลุงไปขึ้นเรือลำใหม่ที่เราไม่เคยขึ้นในรอบ8เดือนโอ้เป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นการเริ่มต้นอะไรที่ใหม่ๆสิ่งแปลกๆใหม่ๆนี่ละจ้ามันเป็นจังหวะของชีวิตเนาะนี่ล่ะอันนี้คือสาวผู้ไทยให้ดูนี่เรืออีกลำที่เขาจอด ท่าอยู่ที่เขาจะออก เขารอที่จะออกไปอีกจ้ะมันเรือข้ามไปข้ามมาสองลำสามลำนู้นจ้ะเรือข้ามไปข้ามมา สลับกันเนาะนี่จ้ะอันนี้ก็ให้ดูบริเวณ สาวผู้ไทยรีวิวจากเรืออีกลำหนึ่งไปสู่เรืออีกลำหนึ่งอันนี้ก็ใกล้จะถึงฝั่งของทาง สวีเดนอีกแล้วจ้ะพวกเราไม่ได้ข้าม ลงไปเหยียบเดนมาร์กนะคะพวกเรานั่งเรือข้ามไปข้ามมาเฉยๆพวกเราไม่ได้ลงไปเหยียบเดนมาร์กจ้ะครั้งนี้เพราะมันไม่มีความจำเป็นที่จะลงไปนะจ๊ะมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เพราะเราไปบ่อยมากแล้วลงไปเหยียบหน้าฝั่งเดนมาร์กก็เลย ลุงกับป้าอยากจะนั่งเรือ กิน นั่งคุยนั่งดื่มกินอาหารอยู่ในเรือ กินบรรยากาศชิลๆข้ามไปข้ามมานั่งข้ามไปข้ามมาแค่นั้นเองจ้ะเพราะแกก็ไม่ค่อยได้มาบ่อย8 เดือนเหมือนกันเนี่ย <laughs> 8 เดือน9 เดือนเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าถ้าเราพาไปเขาก็ไปถ้าเราไม่พาไปเขาก็ไม่กล้าไปนะแม่ ป้ากับลุงก็ไม่ค่อยจะ เขาก็บ้านนอกเข้ากรุงคือเฮา
ท่องเที่ยว เฮลซิงเออร์ไปเฮลซิงบอยเนาะเฮลซิงบอยไปเฮลซิงเออร์ก็จะเป็นล็อกๆแบบนี้จ้ะห้องน้ำนี่จ้าจะเป็นแบบนี้ผู้ชายก็ต่างหากผู้หญิงก็ต่างหากอันนี้ก็สิเป่า
พามาเบิงวิวดาดฟ้าเด้อวิวดาดฟ้าเด้อจ้านี่ดาดฟ้าของเรือจ้าข้างบนสุด พอสาวผู้ไทยขึ้นไปดูจุดชมวิวบนดาดฟ้าข้างบน ข้างเทิงนะแม่ชั้น1 2ชั้น3ลม <laughs> ลมจ้ามันลมแฮงแฮงมึงเนี่ยลมอีหลีจ้าลมแบบมันอยู่ข้างเทิงเนาะ ยิ่งสูงยิ่งลมยิ่งหนาวฉันก็สิว่าเนาะลมแฮงแฮงแต่ส่วนชั้นข้างเทิงดาดฟ้าเนี่ยเขาจะไปสูบบุหรี่กันจ้าเขาจะไปสูบบุหรี่กันข้างบนนี้แล้วก็จะไปถ้าอากาศมันไม่ลมแรงไม่นั่นเขาก็ไปนั่งชมวิวนั่งตากแดดจ้ะประมาณนี้เบิ่งหน้าสาวผู้ไทยเด้อลมแฮงมีแฮงเบิ่งปิว ผม ปิวทุกเส้นเลยผมจ้ะ <laughs> ผมปิวทุกเส้นเลยจ้าปะโวปะเวหลีจ้ามื้อนั้นลมแบบสุดยอดของลมเลยจ้ามื้อนั้นปิวอย่างแฮงแต่ผู้ไทยก็จับขากล้องแน่นๆเลยล่ะจ้าทั้งเยอะรีวิวลมให้เบิ่งจ้า รีวิวลมให้ดูว่ามันลมขนาดไหนลมอีหลีจ้าลมจนตาตีบ <laughs> ลมแฮงลมคักลมแน่ลมกระดอกระเดียฝั่งนี้เป็นฝั่งสวีเดนนะจ๊ะ เนี่ยฝั่งสวีเดนยังลมแห้งขนาดนี้สุมเจ้าว่าลมโอ้ยนี่อันนี้ก็จะมีเรือเล็กจ้ามันก็มีเรือเล็กอยู่ดิ เรือเล็กสำหรับล่องไปอีกเกาะอีกเกาะหนึ่งมันจะมีเรือเล็กข้ามไปเกาะ อีกเกาะหนึ่งชื่อเกาะเวียนเนาะจากฝั่งเฮลซิงบอยไปอีกเกาะอีกเกาะหนึ่งเป็นเกาะชื่อเวียนเกาะเวียนจะสาวผู้ไทยเคยไปแล้ว2 ครั้ง ครั้งนี้ก็เอามาให้ดูก็จะมีข้างในเรือ ข้างในเรือก็จะมีที่เล่นของเด็กมีเหล็กดูโทรทัศน์ดูเกมดูอะไรเงี้ยของการ์ตูนเด็กๆเนาะเป็นสถานของเด็กสำหรับเด็กนั่งเล่นนั่งอะไรไม่เบื่อเนาะ เด็กๆเล่นกันได้ที่ของเป็นที่บริเวณของเด็กๆกะเขาก็จัดโซนของเด็กส่วนของเด็กจ้ะวันนั้นยังไม่มีเด็กสาวผู้ไทยก็เลยรีวิวให้ดูว่านี่จะไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปเบิ่งอีกเครื่องดาดฟ้าเบิ่งเทื่อนี้ขึ้นไป2 รอบนะจ๊ะวันนั้น <laughs> ขึ้นไปสองรอบจ้า เพราะว่าอย่าไปเบิ่งอัน อย่าไปสูดอากาศพร้อมจ้า นั่งไปนั่งมาหนึ่งรอบสองรอบสามรอบกะ เราต้องเดินบ้าง เดินดูบริเวณรอบๆเรือ ข้างๆเรือ ทั้งเทิงดาดฟ้าขึ้นไปกะลมคือเก่าจะปลิวอยู่จั่งซี้ <laughs> ลมปลิวหัวอยู่แว่ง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 อยู่จ้า เบิ่งมีคนอยู่ข้างหลังเขาขึ้นไปสูบยา โอ้ย เบิ่งนะจ้า สาวผู้ไทย โอ้ อันนี้ฝั่งนี้มาแล้ว ข้ามมาแล้ว ดูจนค่ำจ้า พระอาทิตย์ก็สิตก
บอกแล้ว ถ้าได้มาแล้วก็ถ้าตะเว็นบ่ตกดินก็บ่เมือจ้า เราก็รอรถไฟกลับเมืองเองเกิลโฮมกันต่อไป ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ข้างหลัง สถานีรถบัส สถานีรถไฟเมืองเฮลซิงบอยจ้า ยังอยู่อยู่เลยจ้า ตะเว็นบ่ตกดินบ่ได้พากันเมือดอกจ้า สี่คนเนี่ย อ้ายมาสี่คนนี่จ้า <laughs> ตะเว็นบ่ตกดินบ่พากันเมือดอกจ้า แล้วตอนนี้ก็สิทุ่มหนึ่งแล้วจ้า จะ 1 ทุ่มแล้วจ้า กว่าสิฮอดเฮือนฮอดซาน ฮอดโบสถ์ก็สิประมาณ 2 ทุ่มจ้า มื้อนี้ ประมาณนี้ละจ้า ขาป่วงขาเลาะเนาะ แล้วเราก็มาขึ้นรถไฟแล้วจ้า สายสีน้ำเงินหรือสีฟ้านั่นเองจ้า เพื่อจะกลับ คนไม่เยอะจ้า ถ้าสายนี้ ถ้าสายสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ย เขาเรียกสีน้ำเงินเนาะ สีน้ำเงินเข้มๆเนี่ย คนจะไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเป็นสายตรงสายยาว ไปโคเปนเฮเกนหรือไปเดนมาร์ก ไปแอร์พอร์ตเนี่ย คนจะเยอะมาก เพราะมันเป็นสายระยะยาวเนาะ แต่ถ้าเป็นสายนี้มันเป็นสายสั้น ไปสุดอยู่ที่เฟิร์สเลย เราก็จะลงที่เองเกิลโฮมนี่จ้า แจ๋ว กลับบ้านกัน
เว้าอยู่จ้า เห็นมีมาฮอดเฮือนก็คือ เห็นตะวันมีตกดินก็มีฮอดเฮือนฮอดซาน มีฮอดท่าเรือ มีฮอดบ้านเรือ เห็นบ่จ้า พอมาถึงแองเกิลโฮมแล้วจ้า มาถึงท่าเรือก็เบิ่งเอาจ้า ทะเลอยู่เมืองแองเกิลโฮมจนตะวันสิตกดิน เบิ่งแน่จ้า พอดีได้เห็นแสงตะวันแบบนี้กำลังจะลับขอบฟ้างามงาม โอ้ย สะออนจ้า ป้ากะมีค่อยได้เห็นเนาะ มาเห็นแล้วก็ โอ้ย เราก็ดีเจอฟื้น แล่นย่าง ฟ้าวย่างลงไปทะเลจ้า ไปถ่ายรูป ไป สาวผู้ไทยก็ได้รีวิวตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า ณ วันอีกวันหนึ่งอีกแล้ว เราไปตั้งแต่ช่วงบ่ายจนตะวันตกดิน 3 ทุ่ม จั่งฮอดเฮือนฮอดที่ฮอดบ่อนจ้า มื้อนั้นน่ะ เอ้า ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะ งามๆเด้อ สวยอีหลี ตอนต่อไปเด้อ ตอนต่อไปเด้อ ข้อยสิพาไปป่วงไปเลาะทางใด